Thank you.
Want some more? I think they get the idea.
ได้เยอะมากเพื่อนเนาะแล้วก็ทำง่ายด้วยแต่ว่ามันจะเสียเวลาทำนิดหนึ่งตอนฉีกไก่นั่นเอง สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาพุนิกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำไก่ฝอยหวาน รอบนี้จะเป็นครั้งแรกที่แม่จะลองทำทานดูเนาะแล้วก็ถ้าอร่อยก็จะทำให้อพี่ไมเคิลทานก่อนที่จะกลับไทยอีกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะใกล้ตรุษจีนแล้วก็จะมีไก่ที่เหลือจากไหว้เจ้าใครนึกเมนูอะไรไม่ออกลองทำไก่ฝอยหวานวัตถุดิบน้อยแล้วก็ทำง่ายมากถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มอกไก่รอกันเนาะวันนี้แม่ได้อกไก่มาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะแล้วก็ความหนาในการต้มสุกนี้คือขึ้นอยู่กับขนาดของอกไก่ด้วยเวลาเราต้มไปนะเขาจะมีเป็นฟองๆมาเยอะมากๆหน้าที่เราก็คือช่วยตักฟองออกเนาะน้ำที่เอาต้มไก่ก็จะใสขึ้นนะทีนี้อกไก่แม่วันนี้ค่อนข้างจะหนาก็จะต้มอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีนะก็ต้มจนสุกแล้วก็ปิดไฟไปเลยค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทน้ำร้อนออกแล้วก็พักไว้แบบนี้ไปเลยเนาะระหว่างรอให้ไก่เย็นเราก็ไปเตรียมในส่วนขั้นตอนอื่นกันต่อได้เลยอันนี้จะเป็นชาลอตที่เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วเนาะฝั่งเมืองไทยก็คือใช้เป็นหอมแดงได้เลยแม่ก็จะมาหั่นเอาขนาดแบบนี้เนาะไม่ต้องเอาเล็กแหลกละเอียดมากเนาะเพราะว่าเวลาทอดไปเขาก็จะยวบลงได้อีกนะอ่าแม่ก็จะมาใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอันนี้ปริมาณแล้วแต่เราชอบได้เลยจากนั้นแม่ก็จะเอามาวางลงบนกระดาษซับมันแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโรยเกลือประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะทีนี้การใส่เกลือแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขยำด้วยความเบามือเนาะน้ำจากหอมแดงก็จะออกมาเวลาเราทอดหอมแดงก็จะสุกไวขึ้นด้วยนั่นเองอ่ะแม่ก็จะพักส่วนนี้ไว้นะเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันต่อค่ะ อกไก่ที่ต้มสุกแล้วก็พักไว้ก่อนหน้าตอนนี้เย็นดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ให้ดูขนาดของอกไก่เนาะบางทีก็จะได้ขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันทีนี้เวลาต้มสุกพยายามใช้นิ้วบีบดูเนาะถ้าด้านในยังไม่สุกดีเขาจะมีความนิ่มๆเราก็คือแค่ต้มต่อแค่นั้นเสร็จแล้วก็มาฉีกเป็นเส้นฝอยแบบนี้เนาะพยายามฉีกให้ เส้นไม่เล็กเกินเนาะแล้วก็ฉีกให้ได้ขนาดที่เท่าๆกันเวลาเราเอาไปทอดก็จะได้สุกพร้อมๆกันนั่นเองสามอกคือได้เยอะมากๆนะมาดูหัวหอมแดงที่หั่นฝอยไปก่อนหน้าสังเกตเนาะน้ำซึมมาที่กระดาษเยอะมากๆนะอันนี้เขาก็จะช่วยดูดซึมน้ำออกจากตัวของหัวหอมแดงนั่นเองแม่ก็จะมาใช้ กระดาษเนาะช่วยซับน้ำออกอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้หอมแดงของเราเนาะมีความแห้งพร้อมที่จะเอาไปลงทอดอ่าเสร็จแล้วไปเริ่มต้นลงทอดกันเลยค่ะไก่ฉีกก่อนหน้าเนาะเทใส่หม้อหรือจะเป็นกระทะใบใหญ่ๆเหมือนแขมก็ได้ขั้นตอนนี้จะยังไม่ได้เปิดไฟเนาะจากนั้นมาเติมน้ำตาลวันนี้แขมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเติมเกลือลงไปจากนั้นเป็นน้ำมันสำหรับทอดเนาะน้ำมันแนะนำให้เทใส่จนท่วมตัวไก่นั่นเองเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเปิดไฟกันเนาะแม่ก็คือจะใช้ไฟกลางค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลละลายแล้วก็เข้าไปเกาะที่ตัวไก่เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีคนของแม่ก็จะคนจากด้านล่างขึ้นมาที่ด้านบนด้วยความเบามือเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ไก่เขาฉีกขาดได้อ่าเสร็จแล้วนี่เลยคนมาได้สักพักสังเกตเนาะไก่ก็จะยวบแล้วก็น้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วก็ก็จะไปเคลือบที่ตัวไก่ได้แบบนี้เสร็จแล้วแม่ถึงจะมาเริ่มต้นใส่หัวหอมแดงที่หั่นรอเรียบร้อยแล้วอ่าใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ในช่วงแรกๆที่ไก่ยังเป็นสีขาวเนาะเราก็คือคนเป็นระยะๆทีนี้เราก็คือต้องเตรียมถาดแล้วก็กระดาษที่จะซับน้ำมันรวมถึงตะแกรงที่จะบีบเอาน้ำมันออกเนาะแต่ว่าถ้าขั้นตอนที่ไก่เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วเราก็คือต้องคนตลอดเนาะคนเป็นระยะแล้วก็เดี๋ยวพอไก่เริ่มสีเหลืองทองอันนั้นก็คือต้องคนตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวไก่ก็คือจะไหม้ได้ง่ายเนาะเพราะว่าน้ำตาลก็คือจะไปเคลือบที่ตัวไก่นั่นเองสังเกตเนาะสีแบบนี้เราก็คือต้องคนตลอดเวลาพยายามพลิกจากด้านล่างขึ้นมาที่ด้านบนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เป็นจุดๆได้อ่าเสร็จแล้วนี่เลยค่ะขั้นตอนนี้แม่ก็คือยังคนตลอดเวลาแล้วก็เตรียมตัวที่จะตักเขาออกได้เลยเนาะ ไม่ต้องรอให้ไก่เป็นสีเข้มมากเกินเพราะว่าเวลาที่เราตักออกเนาะสีจะเข้มขึ้นมาได้อีกทอดไก่ฝอยได้สีทองเหลืองอร่ามตามที่ต้องการแบบนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาปิดไฟเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเข้มขึ้นได้อีกนะแม่ปิดไฟไปเลยแล้วก็รีบตักเขาออกในขั้นตอนนี้เนาะตะแกรงเตรียมให้พร้อมแล้วก็เราก็คือต้องมีภาชนะที่ ดี ไอ วาย ที่จะมาดันเอาน้ำมันออกด้วยแม่ทำหน้าเตาไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันการเนาะ ก็คือต้องรีดน้ำมันออกในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่แบบนี้ไม่งั้น เดี๋ยวไก่ก็คือจะกลายเป็นก้อนได้เนาะขั้นตอนนี้ก็คือทำด้วยความรวดเร็วนิดหนึ่งเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นสีเขาก็จะเข้มขึ้นมาได้เอาไปเทใส่บนกระดาษซับมันที่เตรียมไว้แล้วก็ใช้ส้อมเนาะยีๆแผ่ๆน้องออกเพราะว่าเดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นได้อีกนะแล้วก็อันไหนที่อยู่ด้านล่างพยายามพลิกขึ้นมาเนาะทำให้ไก่เขาขึ้นฟูเนาะเพราะว่าถ้าเขาเย็นตัวลงเขาก็จะกลายเป็นก้อนนะอันนี้แม่ก็คือทายใส่
จากนั้น
กระดาษซับมันนะถาดที่สองแล้วก็ในตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เนาะเราพยายามช่วยซับมันออกแล้วก็นี่เลยค่ะพยายามยีแล้วก็ไก่ก็จะกลายเป็นไก่ฝอยไก่ฟูได้นะ
I think they get the idea. <laughs> I can see just the camera. It's going off the top of the camera, I think. More or less.
Oh my goodness.
Careful.
มาดูน้ำมันที่อาคแมรีดออกก่อนหน้าคือได้เยอะมากๆเนาะแล้วก็พยายามช่วยซับมันออก สองถึงสาม รอบในขณะที่เขายังอุ่นๆอยู่นะไก่ก็จะคงความกรอบได้นาน แย่งเขากิน Cool.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
<laughs>
Do you like this one?
Yeah, it's very good.
เมื่อวานพี่ไมเคิลก็คือช่วยช่วยกันฉีกไม่งั้นมันเสียเวลามาก ไปตักข้าวมากินกับพี่ไมเคิล
Mm-hmm.
ได้เยอะมากเพื่อนเนาะแล้วก็ทำง่ายด้วยแต่ว่ามันจะเสียเวลาทำนิดหนึ่งตอนฉีกไก่นั่นเอง Enjoy your meal นี่คือจะไปตักข้าวกินกับเขา ทำง่ายเนาะทำง่ายแล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่ใส่แค่น้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้นบางสูตรเขาก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสอะไรอย่างนี้เอาตามชอบได้เลยเนาะ
Mm-hmm.
ทำเยอะแบบนี้เนาะสามารถเก็บใส่กระปุกไว้ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวตีลังกาพี่ไมเคิลนะ ตักข้าวมากินกับเขา Thank you.
Want some more?
I'll get my own. Thank you. อยู่เมืองไทยเนาะหาซื้อกินง่ายๆแต่ว่าพอทำเองแบบนี้มันได้เยอะเยอะ
It's crunchy and chewy. Doesn't really taste of chicken anymore. It's got because chicken.
It's sweet taste ก่อน
Mm, that's what I mean. It's different.
อืม <laughs> ไม่ได้รสชาติของไก่เพราะว่ารสชาติของไก่ก็จะถูกกลบไปเนาะ Got cucumber.
Mm-hmm.
กลัวตีลังกาคือได้เยอะเยอะ ชรึบมากินด้วยกัน กินตะเกียบอีกแล้ว
Mm-hmm.
Chopstick again.
Mm-hmm.
มีลูกนอนขั้นกลาง You can pick from the top because it will fall out. ไก่ฝอยนะทำครั้งแรกก็สำเร็จได้ เพื่อนๆลองทำดูเนาะ <laughs> ได้เป็นภูเขาเลย เวลาซื้อกินอย่าต่อราคาแม่ค้า เพราะว่ามันจะเสียเวลาตรงฉีกไก่ เดี๋ยวให้พี่ไมเคิลกินเนาะ อ่า มากินด้วยกัน Goodbye.
Is that it, yeah?
<laughs> Goodbye like this.
Finished? Goodbye.
<laughs>
<laughs>